สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim นะครับวันนี้มารีวิวงานที่ทางร้าน Lanna denim กับทางแบรนด์ Pinion จับมือทำร่วมกันนะครับตัวนี้ชื่อรุ่น นินจาครับนะฮะตัวนี้เป็นงานป้ายหนังวัวแท้ครับเป็นงานฟอกฝาดเป็นงานป้ายหนังสีแทนครับปั๊มจมกดด้วยความร้อน Pinion x Lanna denim ครับชื่อรุ่นนินจาป้ายหนาอยู่ที่ 3 มิลสอดเข็มขัดด้านหลังนะฮะ หูเข็มขัดด้านหลังตัวนี้ครับเป็นงานโชว์ริมแดงข้างหนึ่งด้านหลังจะใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่หูเข็มขัดทุกเส้นทางแบรนด์จะร้อยด้ายเข้าไปด้วยครับจะเกิดรอยนูนแบบนี้นะครับตัวนี้ครับงานเย็บครับทางแบรนด์จะเย็บเดินด้ายทั้งหมด3เส้นย้ำกระเป๋าเพิ่มความแน่นหนาครับ เอกลักษณ์ครับขนนกตัวนี้ครับปักด้วยขนนกด้ายสีม่วงและก้านเป็นสีดำแท็กป้ายแบรนด์อยู่ด้านล่างเป็นงานผ้าญี่ปุ่นครับตัวนี้เป็นงานผ้าญี่ปุ่นผ้าสลาฟครับนะครับสีเป็นงานสี indigo เป็นงานผ้าสีเข้มกระบอกเล็กกระบอกตรงครับนะฮะกระบอกเล็กกระบอกตรงครับพ่อค้าใส่ตัวที่รีวิวตัวนี้ L32 กระบอกเล็กนะครับ ตัวนี้ L32 กระบอกเล็กนะครับจะมี L28 29 30 31 32 33 34 36 33 34 36 38ครับสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับตอนนี้กระบอกตรง L38 น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งจะหมดละนะครับเป็นงาน limited ตัดมาทั้งหมด420ตัวนะครับ กระเป๋าเล็กครับเป็นงานโชลิมรีเวทเป็นงาน ทองแดงครับกระดุมใช้เป็นงาน ทองแดงครับปั๊มแบนนะครับตัวนี้มีจำหน่ายเฉพาะที่ร้านเท่านั้นนะครับจะมี2ที่ครับสาขาเชียงใหม่และก็สาขาชลบุรีเท่านั้นนะครับตัวนี้มีจำหน่ายเฉพาะที่ร้านเท่านั้นนะครับตัวนี้ครับงานเย็บครับทางแบรนด์จะเย็บเดินด้ายลูกโซ่ทั้งหมด3เส้นนะครับผ้าแซมด้านในใช้เป็นงานผ้าคอตตอนครับสีขาวครับสกรีนขนนกครับงานโพ้งด้านข้าง ด้านหน้าครับกระเป๋าเป็นงานสกรีนตรงรุ่นเลยนะครับตัวนินจา21 ออนครับ Japan Reserved ครับตัวนี้นินจาครับนะครับ Pinion x Lanna denim สาบกระดุมงานโพ้งแน่นๆครับนะครับเป๊กหมดใช้เป็นงานทองเหลืองทองแดงครับ ปั๊มโลโก้ขนนกลงไปทุกเม็ดแบบนี้ตัวนี้ครับผ้าญี่ปุ่น21 ออนผ้าสลาฟนะครับสีเป็นงานสี indigo ตัวนี้จะเป็นงาน ริมแดงครับนะครับเย็บลูกโซ่งานจะม้วนไปขาลูกโซ่ทั้งตัวเลยนะครับแบบนี้เลยและดูงานโพ้งขาด้านในสินค้าตรงปกครับอยู่ที่ 1,900 บาทสนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ ตัวนี้ครับแพ็กเกจของทางแบรนด์ครับก็จะมีเป็นกล่องแล้วก็แพ็ค นะครับ กระเป๋ายีนไปด้วยครับแบบนี้เลย นะฮะมีกระเป๋ายีนแล้วก็แพ็คใส่กล่องเป็น box set ครับสนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะฮะเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ครับขอบคุณครับ